ครับสวัสดีครับวันนี้รับพัสดุนะครับจาก เคหะร่มเกล้าครับ คุ้นๆว่า จะเป็นร้าน รับซ่อมวิทยุส่งมาหรือเปล่าวะเคหะร่มเกล้านี่คุ้นมาก คุ้นมาก เป็นของพี่คนที่เคยส่ง วิทยุมาซ่อมเยอะๆนะครับเรามาดูกันไปพร้อมกันเลย ครับ ปึ๊บโอ้ย ใช่จริงๆด้วยครับเดี๋ยว อนุญาต เอาออกจากกล่องนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ แพ็คข้างล่างมีซีลล่างซีลบนนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับไม่มีอะไร มีทั้งหมด5เครื่อง เป็นการกระแทกมา5เครื่องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟหน่อย เปิดไฟ ป้อนไฟ เตรียมสายป้อนไฟครับเปิดไฟ โอเคเปิดไฟแล้วสว่างหน่อย ครับเอา เรามาเริ่มกันที่ น่าจะเป็นเครื่องโมบายนะครับ เครื่องแรก คลิปนี้อาจจะยาวนะครับเดี๋ยวผมไปใช้ อาจจะไปใช้ TikTok ตัดเอานะครับ เป็นเครื่องไปแต่ผมอัดยาวไปเลย เพื่อเป็นความต่อเนื่อง <coughs> เครื่องแรกนะครับ Yaesu FM 9012 อาการวัตต์ออกไม่แรงตามสเปคนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ตามที่เขาแจ้งมาแต่ผมจะลองป้อนไฟก่อนนะครับ ผมเปิดไฟไว้ที่7โวลต์นะครับ คือเปิดติดก็รู้เรื่องแล้วแต่ว่า คงไม่กดออกอากาศเพราะว่าพี่เขาบอกมาแล้วว่าวัตต์มันไม่ออกตามสเปค ปรับเป็น2เว้ย ไม่มีแรง อ้าวปรับเป็น12แล้วนะครับ 7ไม่เปิดไม่ได้ โอเค เปิดติดนะครับ เดี๋ยวเอาปกติ squelch อ้าว ลำโพงไม่ดังด้วยนะเนี่ย ลำโพงไม่ดังด้วยนะครับ นี่ busy ขึ้นแล้วแต่ลำโพงไม่ดังนะครับ ลำโพงอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวต้องดู ครับ ผมพรุ่งนี้ ใช้ได้ low high ไม่มีเสียงปุ๊บปิ๊บปิ๊บเวลาเราเปิดไอ้นั่นเลยนะครับ ลำโพงน่าจะมีปัญหาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวให้นายช่างดูนะครับ ผ่านไปหนึ่งเครื่องนะครับเปิดติดนะครับ ผมขออนุญาตไปหรี่ไฟเป็น7ก่อนนะครับเพราะเหลือต่อไปเครื่องแฮนดี้แล้ว โอเค เครื่องต่อไปเอานี้ละกันใกล้ๆมือ มาดูกัน ทุกเครื่องจะมีอาการบอกมานะครับผม เครื่องต่อไป Kenwood TH 25G สเควลค้าง มีเสียงซ่าตลอดเวลาคุณปกฟังก์ชัน ไม่ค่อยดีไม่ใช้ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ งั้นผมขออนุญาต ป้อนไฟนะครับ ภาพเครื่องโดยรวมนะครับ กิฟกิฟ กิฟกิฟ บวก ฮัลโหล ติดนะครับ โอ้ค้างครับ ไฟมาปกตินะครับ โอเคสเกลค้างจริง โอเคนะครับผ่านไปนะครับเคนวูดนะครับ เครื่องต่อไปนะครับ อัดยาวเลย เดี๋ยวไปตัดต่อเอา แต่อยากให้มีฉบับเต็มไว้ว่าเรารับแบบไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ หุบไอ้นี่หน่อย ขาตั้ง โอ้ทิวทัศน์มันเตี้ยไป เครื่องรุ่นอะไรเนาะ standard นะครับ C150 นะครับ อาการจอลาย เสียงไม่ออกลำโพงนะครับ การจอลายนะครับ มาดูสภาพเครื่องมันนะครับ กริปกริปโอ้โหซื้อมาเก็บหรือซื้อมาใช้เนี่ยกริปมากเลยนะครับ โอเค ป้อนไฟกันดูนะครับนี่บอกว่าจอลายนะครับ เปิดติดนะครับ เอาทำไมมันค้างอย่างเงี้ยทำไมมันขึ้นค้างอย่างเงี้ยครับเอาวิ่งไปอะไรเลยเนี่ยจอลาย หรือมันเป็นอะไรไฟมานะครับ แต่ว่า น่าจะเออเลยนะครับเปิดมาเอ็ดค้างเลยนะครับเห็นนะครับ standard 150ผ่านไป ต่อไปนะครับ Yaesu FT23 นะครับ หน้าจอมีตำหนิ หากมีจอแจ้งราคาซ่อมเปลี่ยนให้ทราบด้วยครับ หน้าจอมีตำหนินะครับ อ๋อนี่มันดำๆสภาพภายนอกก่อนนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องไหม ป้อนไฟนะครับ เปิดติดหรือเปล่า อ้าว จอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไฟมีไหม กด PTT ได้ สควิล เดี๋ยวเอาหมุนได้ สเกลทำงาน โอเค เบื้องต้น เปิดติดนะครับ ต่อไป เครื่องต่อไปใหญ่หน่อย เป็นอะไรเนาะ ได้เป็นตระกูลไอคอมแล้วมั้งครับเนี่ย 02N นะครับ 02N 02N มาในอาการ รบกวนตรวจสอบอาการของเครื่องด้วยครับ ก็คือว่าน่าจะทุกอย่างครับ เราลองมาดูสภาพโดยรวมก่อน กิบกิบ ครับ กิบมาก ครับ โบ BNC ยังแหมแทบจะไม่สึก ลองป้อนหน่อยครับ นี่ ติดนะครับ มันจะหนีไม่ติด ตุ่มบวก มันใหญ่ โอเค ติดนะครับ ผมจำได้ว่าไฟมันอยู่ตรงนี้ เออ ใช่ ไฟติด อ้าว สเควล วอลลุ่มเปิดแล้ว ไม่สู้ไม่ซ่า กดส่งเอมิเตอร์ขึ้น มอนี้ไม่ได้ ลำโพงมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้นายช่างตรวจสอบอีกทีนะครับ ชิดแหมไฟถึงติดอยู่สวยงาม โอเคนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจ RK ข้าวมันไก่สื่อสารนะครับ วันนี้รับเครื่องทั้งหมด 5 เครื่องนะครับ ขอบคุณครับ